สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาหาหน่อไม้เด้อคือชุ่มคักแท้ว่างี้เนาะ
ซุ่มแล้วจักว่ามีนี่
เด้อพี่น้อง
ทีมงานจันทนา
นี่เด้นี่กระปูดตัวอยู่ทึง
แซ่บรส
ตัวปูดมั้ง
มาแป๊บเดียวยังได้สำเนียง
อืม
สวัสดีทุกคนมาอัน
มาจะจับเอาตัวนี้
หาหน่อไม้เด้อมื้อนี้มางัดมางัด
โอ้ยหมากับพ่อหมา
อู้กำลังม่วนเลย
เลียปากเลียคอ
โอ้ย
กำลังม่วนบอก
บ่มีน้องเอียงกูเจอกำลังม่วนบ่ทั้งนั้น
พูดเอา อืมกำลังม่วนบอก
ได้บ่อะไรบ่
ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดิได้ปะ
บ่ได้
บ่ได้
ได้แล้วปะ
บ่หมานก่อน
บ่มีอ่ะ
เอามาแป๊บเดียวยังมา ก็เป็นตัวใหญ่เอาลงมามันจะมีหน่อบ่
หน่อไม้บงเมื่อเมื่อนี่แล้ว แซ่บ
ถูกแล้ว
เคยบ่เคยได้กินอยู่บ่องไปหาทาง
อี หมดเจียงบ่แซ่บอ่ะ
อยู่เวียงหั่นนะ
บ่มีอยู่เพียง
น้องไม่บ่ง
มีแต่หน่อไม้แบบนั้นบ่
อืม
น้องไม่ห่างเคยกินบ่น้องไม่ห่าง
เพียงน้อยไม่ได้มาบอก
มา
มื้ออื่นนี้
โอ้ยบ่ได้จังหนอพี่น้องเอ้ยทนนี่
นี่เบิ่งนี่กระตาเบิ่งนี่เอ็งสับหยอดมันเอีย
โอ้
เอ็งคิดว่าเงามัน <laughs> นะ
เออจับจ้ะจ้ะจ้ะ
ใหญ่หนึ่งเนาะ
ฮึ
เฮ้ย
เอาเลย
วะ
ซุ่มออกตัวนี่ เด็กเจอแล้ว
ไหน
เฮ้ยเนาะมันสิไปสิ
หมดแล้ว มันบ่มีทางไป
ยากเลยเหรอแล้วกัน
พูดดู จะนั่ง
อืม
จะนั่งดีเลย
มันจะตับมันไหม
หาน้ำมันขาวสมันสด
บริหารไม่ไปค่ะพักกูดเขาก็เขาถามหาแล้วพักกูดกะ
บ่แม่นบ่
อืมมือไป
แต่บ้านน่ะนะบ่อนนะไปเอาห้อยานะ
อืมกลางโคชี
กลางบุชี
เมื่อวันจะเมื่อวันศีลจะให้ไปเก็บ
อืมหมดแล้วก่อน
อืมนี่ให้ครับเอาตัวนี้
ได้บ่ติ หือ ขุดแม่ อู้พอต้มละเนาะ เป็นขาวๆทุกคน
ของสั่น
เว้ยมาควัดมาไม้กุน
ตาบัว
เออ
เซ่ไหม
บ่แม่นบ่จัก
ตูดมัน เอาไปตูดเขียว
นี่แล้ววันนี้คือสิมี
เสียแล้วเฮ้ยว่าพ่อนี่ก็
เสาะเข้าไปตามลำมันค่ะ
เอาลงน้ำมันจันคลิปมัน
เฮ็ดคลิปลงแน่จันผู้บอยนี่
อย่าถมไว้แน่
ปูด
เจอปะน้อยชับว้าบ้า คักนึงนะวะ
<laughs> คนจะถ่าย
ทับเอาขวะขวะ
อันนี้ไปน้อยตัวนี้
อืม สุกเลย
เก่งเกิน อืม
เก็บไหมจัน
จำเนี่ย
ผมไว้แน่เด้อติ
ใช่
พุทธกระถงไว้นั้น
โอ้
ได้นะ
โอ้เราจนหมาจะเต็มกระถงล่ะ
โอ้
เขาไปหอดใจ
พ่อ พ่อ
ที่ดึกไล่เนาะโป๊ะทุก หน่อไม้หั่นแหละ
คือมึง
อาบน้ำมันที่เท้านั่น
ไปติดึกเนาะ
เมียยังจะตั้งยังคือเก่านะ
บัดจีเมื่อก็คืนนะเด้อบุคคลแล
ยายยายครับดอก
เออ
กันชุกคัก แต่ว่าเดือนนี่คอยก็อยู่เนาะ
อืม
รถยักษ์หาเรื่องหัวแลน น้องยังโทรมาเป็นหนึ่งแลนจูไกลแม่บ่
อ้าวไม่ได้ไม่ได้ ทำมูจะคู่ตี เออเอาไปเถอะ
ไม่ท้ายใหญ่ใช่เท้ามูเท้าคู่นะสิ
อ้าวนั่นยอด
ถมไว้ถมไว้เดี๋ยววันหน้ามาเอาใหม่
เออไป ทุกคน ได้อยู่หาสองกอกับชิพ่อแกงแล้วแหละแต่ว่าเขาหาไปกินหลายคนเขาต้องไปไกลแน่
เกือหมู
อืมหาเกือบหมู
โอ้ย
หมูมีฮะ
ไปหาเกลือหมู
อืม จะเกลือหมูเกลือหมาแล้ว
หมูตุน
เกลือแมวแล้ว
เดี๋ยวนักเรียนก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะทุกคนเพราะว่ามันบ่มีอันนั้น มันบ่มีคันไดเนาะ
อืม
มันเลยมีทางต้องปีนค่ะทุกคน ปีนขึ้นปีนขึ้น
จับให้เองเนี่ย นี่ก็อยากได้ตัวนี้
มาจ้ะ เดี๋ยวน้องอ้องจะปีนหัวแล้วนะคะทุกคน
เอาวันนี้ดิ
ถ้าตั้ง หนึ่งสองสาม ขึ้นมาเลยน้องอ้อง ไปเด้อเฮ้ย ไปเสาะไปหาทางนั้นหาหาเสาะหน่อไม้ไผบ้าน ไปเสาะก็ยังหน่อไม้ไผบ้าน อู้พี่น้องเบิ่งแน่ เป็นจังได้พี่น้องบรรยากาศแบบนี้คักบ่ทุกคน ผู้ใดคักก็อย่าลืมคอมเมนต์มาในเด้อ มาเบิ่งเลาะวิวชมวิวนี่ แล้วนางเอี้ยงสิพาทุกคนนั่น ถ้าว่า เอฟ ซี มักนะ ไปเถอะหนาก็สิได้ถ่ายลงไปแล้วก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ทางประเทศ อเมริกาเนาะที่ support น้องเอี้ยงที่แบบสนับสนุนส่งน้องเอี้ยงสาวลาว ชาแนล แล้วก็ เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยหลายๆคนที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้น้องเอี้ยงเนาะก็กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆทุกคน มื้อนี้ก็มาให้มาสวนกับน้องอ่องคือเก่าคือเดิมนี่ กำลังย่างไป สิไปหาเก็บผักหักหนอพี่น้อง ก็สิได้บ่หรือว่าจังใดก็ติดตามเบิ่งแต่ว่าตอนที่เบิ่งนี่ก็ได้หลายแล้วได้ทุกคน อืม พอกินละ เด้ แค่นั้นก็ห้องเพลงแล้วทุกคน นี่ แม่เขาไปในกอนี่บอกมาจังเขาไปเนาะ สิแม่นเนาะ มีได้กอแล้วก็ ปุ้นพวยจะหาตัวเนาะ มันเล่าหา จะหาบุแล แม่ แม่ มีบ่ บ่มีทุกคน เฮ็ดจังได้ทุกคน ธรรมศาสตร์บ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละทุกคนเอ้ย แล้วหาน้ำมุงน้ำไม้นี่ล่ะ ทางนั้น เอาพี่น้อง กราบขอบบุญขอบใจขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ฟังไทยฟังลาวที่ให้การติดตามหรือว่าต่างประเทศก็แล้วกันเนาะที่มา เบิ่งมาชมไปก่อนเด้อเอาไว้โอกาสหน้าจึงพอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย